เฮ้ยแกกำลังทำอะไรอ่ะ
ก็เล่นโทรศัพท์อะดิ แต่ปรับแสงเยอะไม่ได้ เดี๋ยวสายตาเสีย
เฮ้ยใครบอกว่าทำอย่างนี้แล้วมันจะทำให้สายตาไม่เสีย รู้ไหมว่ามีผลการวิจัยออกมาว่า แกรู้ไหมว่ายิ่งแกปรับหน้าจอมืดขนาดนี้สายตาแกยิ่งเสียมากกว่าเดิมเลยนะ ก็เพราะมีผลการวิจัยออกมาแล้วนะสิครับว่าการที่เราปรับหน้าจอให้มืดมากๆนะครับ แล้วสายตาต้องเพ่งว่าอ่านนะว่ามันแปลว่าอะไรหรือว่าอ่านตัวอักษรเนี่ย มันจะทำให้สายตาเรายิ่งเกร็งกล้ามเนื้อมากกว่าเดิม สาเหตุนะครับที่ว่าเพราะอะไรตอนกลางคืนเวลาเราปรับตัวหน้าจอให้สว่างน้อยลงหรือว่าสว่างให้แบบเกือบจะมืดที่สุดเนี่ยจะทำให้สายตาเราเสียมากขึ้น ผมจะอ่านจากการวิจัยนะครับเขาบอกว่ามันจะทำให้ระบบประสาทตาทำงานหนักและเกิดความตึงเครียดนะครับ เพราะว่าเมื่อหน้าจอมีแสงสว่างน้อยลงกว่าปกตินะครับ ลูกตาจะต้องพยายามปรับโฟกัสมากขึ้นนั่นเองต้องทำงานหนักขึ้นเป็นสองเท่าครับทำให้เราอาจจะรู้สึกปวดตรงตาเป็นไปได้ครับ ก็เหมือนกับตอนที่เมื่อก่อนอ่านหนังสือครับแล้วพ่อแม่ชอบบอกว่าเราต้องอ่านหนังสือในที่ที่มีความสว่างมากเพียงพอนะครับ จริงครับ นอกจากทำให้เราอ่านได้นานกว่าเดิมแล้วเนี่ยมันจะทำให้สายตาไม่เมื่อยหรือไม่ล้านั่นเองครับและนั่นคือสาเหตุครับว่าทำไมการที่เราปรับหน้าจอให้สว่างน้อยลง ไม่ได้ทำให้มันทำร้ายสายตาเราน้อยลงเลยครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ